โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Digimon Story Time Stranger กันต่อนะฮะ สรุปนะฮะ ตอนนี้เราเหลือศึกสุดท้ายแล้วก็คือการต่อสู้กับ Olympus 12 ด้วยกันเอง โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้มาว่าไอในส่วนของในเรื่อง End Game เนี่ย ก็คือมันจะเป็นแบบระดับที่ยากขึ้นในการเล่นแบบ New Game Plus แค่นั้นนะฮะ คือแค่นั้นเลยก็คือเราก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้เหมือนเดิมแค่ยากกว่าเดิมไม่เฉย ดังนั้นนะฮะ ไอที่เหลือแบบสำคัญจริงๆ ก็คงจะเป็นใช่ ไปตบเพื่อนเราเหล่าโอลิมปัสทเวลให้สิ้นซากแค่นั้น part นี้ก็จะจบไปหน่อยนะฮะ แต่ผมก็กลับไปฝึกมาเพิ่มนะ แล้วเราได้โคเนตี้เพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนก็รู้ว่าใคร หลายๆคนก็รู้ว่าใคร ใช่แล้ว นั่นก็คือโรสมอน Burst Mode นั่นเอง เราเรียกว่าแม่นางคนนี้เป็นคู่บุญคู่กรรมของผมนะฮะ แบกเรามาหลายภาคแล้ว เพราะฉะนั้นภาคนี้ก็ต้องแบกอีก ซึ่งก็นี่แหละ เราขาดดิจิมอนประเภท Data พอดี ที่ผ่านมาที่เล่นยากเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะฮะ เราขาดดิจิมอนชนิด Data แค่นั้น ตอนนี้เราก็มีแล้ว ก็เท่ากับว่าเรามีวัคซีนไวรัส Data ครบนะฮะ ที่เหลือก็แค่นี่แหละฮะ ชนะนี่เสร็จก็ปิดเกมได้เลย แต่ในอนาคตมันน่าจะยังมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถึงเราจะจบเกมไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครเล่นตามหลังผมมาหลายเดือนต่อจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาอีกนะฮะอย่าลืมนะครับว่ามันยังแบบมีการ support อยู่อีกสักระยะละมั้งคงยังไม่เลิกอัปเดตง่ายๆหรอก โอเค มาลาวโอลิมปัสทเวลขอต้อนรับนะเธอมาทำอะไรตรงนี้ อย่างนี้นี่เอง ถ้าหากว่าดูจากความประหลาดใจของเธอ แสดงว่าเวอร์ชั่นของฉันในโลกใบนี้กำลังยุ่งอยู่แน่ๆ ฉันคือมิเนอร์วามอน แต่ไม่ใช่มิเนอร์วามอนที่เธอรู้จัก ฉันมาจากโลกอื่น เหตุผลที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อทดสอบพลัง ฉันมาที่นี่พร้อมกับเหล่าสหายโอลิมปัสทเวล ฉันกำลังรออยู่ นี่แหละ พวกเขากำลังรออยู่ เบื้องหลังมิตินี่กับคนอื่น มาสู้กับพวกเราสิ ได้ นี่แหละก็เหลือแค่นี้นี่แหละฮะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะแสวงหาความท้าทายกว่านี้ก็ไปเล่น New Game Plus แล้วก็ปรับระดับความยากแบบมหาโหดซะ Mega Plus นะฮะ แต่ตอนนี้เรามาเคลียร์นี้ให้มันจบๆไป แล้วก็ปิดโปรเจกต์ดีกว่า มาใครอยากจะตายก่อน คนท้าก็ต้องมาเจอกันก่อนเลย อย่าทำให้ฉันรอนานสิ มาเร็ว มาสู้กันได้แล้ว ได้ ฉันไม่เหมือนกับคนที่เธอคุ้นเคยหรอกนะ เตรียมตัวให้พร้อมซะเถอะ
準備完了。
อ้อมาพร้อมกับน้องๆเลยเหรอ ได้ ถ้างั้นเราก็เตรียมตัวไปพร้อมกับน้องๆนั่นแหละ อามาโนะฮาบาคิริ เพราะเป็นไวรัสนี่แหละถึงแรงโอเค จุ๊บเรืองแสงไม่ เอารถนี่ก่อนชาลิเต้
行くよ。
ชาลิเต้ ทำให้แพ้แสงด้วย กูด ต้านทานแสงลดลงโอเค จากนั้นก็ออกไปเลยเกรโซด
見よ、グレイソード。
เกรโซด บูสลิง น็อกไปอ๋อค่อยๆมางั้นเหรอ เข้าใจแล้ว เอเลดเซิร์ก โอ้หมัดระเบิดพยัคฆ์สมุทรงั้นเหรอ เรียวแฝงแล้วเปลี่ยนเป็นเมอร์วามอนแล้วด้วยฮะ
えい。
อ๋อมีเบิลมีเบิลมีเบิล เซิร์กเลดดีเฟนส์ฮะ ไหนดูซิทำอะไรได้ท่านี้ผมก็ลืม อ๋อเป็นเคาน์เตอร์ฮะ โอ้แต่ว่าปกติเราก็ตีเบาอยู่แล้วจะเคาน์เตอร์มีประโยชน์อะไรไหมเนี่ย ฮะ อากิโอครูสมอน อิกนิชั่นแฟร์ ไร้สาระมาก
はあ、サークレットディフェンス。
Circlet Defense เอากลับไป ใช้ได้นะใช้ได้อยู่โอ้ ไอ้เหี้ยเพลิงนี่ของใคร ให้รู้นะ โอเคทางนั้นเราก็ ไออากิชันริเวเลส จุ๊บเรืองแสงจุ๊บมาสมอนแม่งเลย
うん、アギシャンレーベル。
อากิชันริเวเลสจุ๊บเรืองแสง
やった。
ดูดด้วยท่านี้ดูดด้วยทั้งมานาทั้งเลือดก็คือใช้ได้ไม่มีวันหมดอะตราบที่ยังได้สร้าง damage นะ โอเคเอาไปอีกอะ อามาโนฮาบาคิริ โอเคมาสมอนไป คือมาพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ดีอยู่หรอกนะโอ้ไมคิริมอนนายคิดจะเอางั้นเหรอนายคิดจะเอาใช่ไหมดีทางนั้นแล้วก็ ไอ้ เกรซอสเนี่ยไม่โดนอโพโลมอนเลยฮะแต่ช่างมันตัวอื่นโดนก็โอเคละ
グレイソード。
เรโซโด หายไปอีก2ตัวพร้อมกันไมคิริมอนยังไม่ได้โชว์ของเลย
ニードルハイブ。
นีเดิลไฮ เป็นพิษงั้นเหรอเนี่ย Deadly Poison ฮะโอเค ไม่เบานี่หว่า ฮิว ฮ่าฮ่า โอ้มี buff เพื่อนนะ
ありがとう。
อยากจะได้ buff สักเท่าไรกันเชียว น่าเกลียดตรงที่ว่า แม่งมีผลอะไรไม่รู้ถัดมาอีกอู้ดู stat เราลดดิ ลดเหี้ยมากเลย โอเคไม่เป็นไร ไอ้ก่อนอื่นเลยต้อง ศูนย์เลยเหรอ มัน resist แสงด้วย ไอ้เหี้ย resist แสงใช่ไหมงั้นเอา Nightmare ไปฮะ400อ่ะ 400% จบไป อยู่มานานแล้วมึงอ่ะโอ้โหรวมร่าง <laughs> รวมร่างฮะเป็นเกรสโนวามอนได้นี่แหละจังหวะกำลังชอบเลย Cross Art Break ไปยังแต่พวกแกก็ต้องลดบ้างเอ้ยแม่งบล็อกเฉยเลยโอเคถ้างั้นเราก็ อ่ะคงต้องวัดใจกันละ สวยงามอยู่ โอเค เกรซอสจะได้ผลไหมเนี่ยไม่น่าจะได้ผลกับไอ ไม่น่าจะได้ผลกับ โวเคนัสมอนนะฮะ แต่เอาเหอะอย่างน้อยไอจูโนมอนน็อกก็ถือว่าใช้ได้ละ
グレイソード
เกรซอสโด แจกความสดชื่น ขอเลือดด้วย ฟาดซ้ำไม่ไปฟาดตัวที่ตายแล้วทำไม บูสลิง คิดแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เปลี่ยนเป็นวีนัสมอนฮะ โอ้อีคลิปฟิงเกอร์ บังอาจมาทำคู่บุญของเรางั้นเหรอคู่บุญคู่กรรม ได้ ฮิวตัวเองไปเถอะเองอาจจะตายอยู่แล้ว โอเซนบุลเลต
アプロプリエイトワークス。
โอเพียดเวิร์กโอเค ชื่อท่าแม่งโคตรแบบ โอ้ย ไม่เป็นไรยังไงก็ตัวประกอบฉาก <laughs> ยังไงก็ตัวประกอบฉากนะ ตอนนี้ต้องเล่นให้แม่งน็อกสักตัวอ่ะเกรสโนวามอนก่อนแล้วกัน เกือบละ โอเคจุบเรืองแสงดูดแม่งเลยหมั่นไส้
行くよ。
หวังว่าจะเข้านะ
アディシャンレーベル。
ไอคิเชนเลเวลส เข้าอยู่ ฟาดซ้ำ ฟาดซ้ำ
やった。
ดูดแม่ง ตาย เนปจูนมอนใช่ไหม มาก็ดีละโอเค แจกความสดชื่นแบบเท่าเทียม
見よ
เกรซอส
グレイソード。
ลูกนี้ผมน่าจะเปลี่ยนเป็นร่างสวอตเนาะร่างดำดีกว่าเพราะว่าถ้าไฟเงี้ยแม่งแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะ แต่ไม่เป็นไรร่างไหนก็ได้ละ Wave of Death
ウェーブオブデプス。
ท่าหมู่ที่ลด stat ด้วย Water Resistance ลดลงฮะ Love you
ラブ
Love you โคตรน่ารังเกียจเลย โอ้โห แหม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  สมแล้วจริงๆที่เป็นสาย sup ฮะ ไอ้ท่านี้แรงมากจนไอ้อากิโอมอนครูซเนี่ยถึงกับน็อก แต่ซูซานโอมอนยังทนได้อยู่ โง่ โอเค อย่างนั้นเราก็เอาหมูไป อามาโนฮาบาคิริ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไรนะทั้งหมดนี้ ศูนย์เลย ดี200อยู่ จุ๊บเรืองแสง
アディシャンレーベル。
จุ๊บ17แล้วขอ โอ้มาแล้วเว้ยบัคคัสมอน แต่มันต้องแพ้ไฟแล้วล่ะงานเนี้ย เอาไว้ เรโซโต มาถึงปุ๊บน็อกเลย เองแหละจิ้มถูกคนแล้ว แล้วก็ boost link ฮะ มา stat เพิ่มขึ้นไปอีก ไป2ครับ medium โอ้ยไม่ใช่ร่าง medium โอ้มาแล้วเว้ย เซเลสมอนฮะแต่ไม่ใช่ร่าง medium medium ต้องเป็นตัวเล็กๆเพราะนี่จัด เอาดัมเบลมาฟาดใส่ ประทับตาฟ้าผ่ามา stat ลดเฉยๆฮะไม่เป็นไร ไว พลาสมาไวพลาสเมน ไม่เป็นไร Magic Field ตอนนี้เราต้องเอาตัวพวกที่มันแบบชี้เชี่ยวไปก่อนไททันฟิล ยังไงก็ต้องชุบนายก่อนแล้วเหรอเนาะ อย่างน้อยแบบมาช่วยแบบฟื้นเลือดอะไรหน่อยก็ยังดี มา แล้วก็พอดีเลย
いけ！
ลด stat แม่งคิดว่าลดได้คนเดียวเหรอ โอเค เป็น Data หมดเลยยกเว้นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ได้อยู่แต่มันเป็นมันไม่น่าจะแพ้ไฟฟ้านะ โอเค อามาโนฮาบาคิริ โอเคได้เวลาของจุ๊บเรืองแสง ไม่ได้มันไม่แพ้แสงเนี่ยนี้ได้อยู่ ต้องเอา
アディシャンレーベル。
โวเคนัสมอนให้ตายก่อน
やった。
พอได้เป็นค่าอันนั้นหน่อย โอเค ถึงจะฟื้นไม่มากแต่เดี๋ยวฟื้นให้
大丈夫か？
โอเมกามอน
見よ
ไอ้โซด
グレイソード。
สุดยอด เลือดไม่หมดก็เพราะว่าตีดูดเลือดเนี่ยละถึงจะติดพิษก็แล้วแต่ โอ้ยฟาสเมนต์อีกแล้ว เอาเรื่อยๆเอามา รับได้ฮะรับได้รับได้ นาโนแมชชีนเบรก มาดิ พลังของข้าเริ่มมาแล้วนะเว้ย ตอนนี้เป็นห่วงซูซานโนมอนก่อน
はあ
มา
は
การฟิล
あ。ありがとう。
เพิ่มพลังป้องกันงั้นหรือ ได้ เลยเดี๋ยว โอเคนนาปาแม่ง แต่แกละทีนี้ มันไม่รับแสงฮะงั้นเอาไนท์แมร์ไปผมว่ามันน่าจะแพ้นี่แหละฮะ
やっ。
นั่นแหละจบเลย โอ้เปลี่ยนโหมดงั้นเหรอ น่าสนใจมาก แต่ในเมื่อตอนนี้เหลือเป้าเดียวงี้ก็สวยสิพี่ อ๋อ
ガルルキャノン。
การูลูแคนนอนฮะ จวบมา1,000โอเค แต่แม่งก็เสียเลือด1,000เหมือนกันอยู่ดิ
行くぞ。
เคลอนอสดีวาย
ケラウノスディバイド。
ไอคิโอมอนกู แอคแท็กชาร์จ มึงเล่นคนหนึ่ง4
よし。
turn เลยงั้นเหรอ มึงเล่นเยอะนะ Character Reversal Ability Reverse งั้นเหรอ โอ้โหแล้วทำร้ายกันอย่างนี้ ไอเวนนี่เดี๋ยวเจอ HP Spray มันก็ให้ได้แค่นี้แหละฮะ คนละ800ต้องให้มากหน่อยเดี๋ยวไม่มีไม่พอ
大丈夫か？
そうか。
งั้นแล้วก็ แสงกับไฟฟ้านี่ไม่น่าจะค่อยมีผลกับมันนะฮะ นี่แหละ เอ้ากดไวไปหน่อยได้อยู่ฮะได้อยู่ ฝากด้วยไนท์แมร์ใส่แม่งเลย เอ้ย ฮะ อ๋อใช่มัน reversal ผม เพราะงั้นโรสมอนไอ้โรสมอนจากที่เป็น Data ที่จะชนะก็เลยเป็นแพ้ทางอะฮะ โอ้เซ็งเลย ไม่เป็นไรการูลูแคนนอนฝากด้วย
ガルルキャノン。
แกลืมไปแล้วใช่ไหมว่าฉันยังมีเจ้าหนี้อยู่ นี่ ลืมไปแล้วใช่ไหม บอกแล้วต่อให้จะเป็นพวกโอลิมโปสทเวลก็เท่านั้นแหละ เมื่อเจอกับแก๊งของเรา สุดยอดแก๊ง โอ้ค่าประสบการณ์กับเงินเยอะมากเลยนะฮะผมเห็นแล้วเมื่อกี้ถ้าหากว่ามาเก็บเวลก็ถือว่ามาเก็บเวลได้ดีเลยฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันสนุกมากเลยถือว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าสำหรับการต่อสู้แบบนี้ เดี๋ยวก่อนนี่เอาจริงเหรอเนี่ย เธอชนะพวกเราทุกคนเลย ไม่เคยคิดเลยว่า มันจะเป็นได้ขนาดนั้น ถึงแม้ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันยังไม่ได้ทุ่มเต็มกำลังเหมือนกันนะ ฉันขอชื่นชมขอแสดงความยินดีด้วยเธอชนะพวกเราเหล่าโอลิมปัสทเวลครบเลย แล้วมันไม่ขึ้น achievement อะไรให้หน่อยเลยเหรอวะ Proceed to final battle อ๋ออันนั้นมันภารกิจหลัก
すまない。みんな。
โอเคหายแล้วยังไม่จบนะฮะเพราะว่า รู้สึกเหมือนว่า ยังเหลือไอเนี้ยอยู่ภารกิจที่ว่าเราต้องไป โคโลเซียมมันมีไอการต่อสู้ใหม่มาแล้วรู้สึกว่าอาจจะเป็นการต่อสู้ไอ ครั้งสุดท้ายของโคโลเซียมก็ได้ โอเคก็ถือว่าไอ้พวกนี้มันยังไงก็เป็นเขาเรียกว่าบอส end game อยู่แล้วไม่ได้ end game เนี่ยบอสหลังจบเกมอยู่แล้วฮะ โอเคไหนดูซิ ไปพร้อม ไอ้ที่อยู่โคลอเซียมนี่น่าจะหมูกว่านี้มาก นะฮะน่าจะหมูกว่านี้มาก เพราะว่าเมื่อกี้คือแบบเราตบโอลิมปัสทเวลแบบครบจริงๆเดี๋ยว ถ้าจะไปแบบ เข้าห้องไปเนี่ยมันเข้าทางไหนวะเดี๋ยว ต้องกลับไป arena ที่โลกดิจิมอนนะฮะงี้ก็ได้ละ ไป โอ้ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อย่าลืมนะครับว่า stat พวกเราก็อย่างโอเมกามอนเนี่ยก็ 9,999 ทุกอย่างก็คือสูงสุดเท่าที่จะสูงได้ละแต่ก็ยังเกรงขนาดเนี้ย จริงๆอ่ะเราควรที่จะ มีดิจิมอนสาย support แบบ skill ไม้ตายเป็น support ดีๆบ้างอะฮะต้องไปค้นหาตรงนั้นเอา ต้องไปค้นหาตรงนั้นเอา ตอนนี้ก็คือเท่าที่ปั้นมาหลายๆตัวผมยังไม่เจอดิจิมอนตัวไหนแบบ มี skill support แบบ เจ๋งๆแบบซิสเตอร์มอนน่ะจากในภาคก่อนนะฮะที่ว่ากาง barrier กัน damage ให้ทุกคนได้อันนั้นเนี่ยโคตรดีเลย ต้องมีอ่ะในภาคเก่าต้องมีไม่มีไม่ได้ โอเคหวังว่าถ้าหากว่านี่เป็นสุดท้ายก็เท่ากับปิดภารกิจอันนั้นไปด้วย เคเอเจน เกือบเสร็จแล้วแหละ โอเคก็ ไม่ต้องเอาให้ถึงขั้นเสร็จก็ได้แต่อย่างน้อยอยากจะเคลียร์ arena นี้ให้มันหมดไปเลยจะได้แบบ หายคาใจฮะ มาไหนดูซิเหลือ ก็คือ King of Pharaohmon ก็คือนี่เป็นไอ้ challenge อันเนี้ยเท่าที่มีแล้วนะถ้าอันนี้ตีหมดแล้วมันยังไม่โผล่แสดงว่าผมต้องไปทำ quest ที่เหลืออีกนิดนึงอ่ะ แต่พวกนั้นไม่อยากผมไม่อยากจะไปทำเลยเอาจริงๆไม่อยากไปทำ โอเคไหม เริ่มจาก เกรซอสก่อน
グレイソード。
ดาบเดียวก็จะตายกันหมดละ
準備完了。
โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ ชาลิเต้ ลดแสงมันฮะ เพราะว่าผมจะได้ให้ซูซาโนโอมอนปิดได้ resistance แสงถูกลดลง อามาโนฮาบาคิริ
天の幅切り。
Lightning Shower
やるよ、ライトニングシャワー。
ไม่มีประโยชน์เลย Double Action หยาด อ่ะจะทำยังไง Smile Ball Head วูแรงใช้ได้นะนี่ขนาดบล็อกได้เนี่ย แต่ว่ามันก็จบแล้วแหละ
見よ、
ต่อไป
ガルルキャノン。
อารูรูแคนนอนเอาเรื่องอยู่แต่มันจบแล้วอนาคิน เรียบร้อยฮะเป็นไง เสร็จไหมต้องดูก่อนภารกิจเสร็จหรือเปล่า นี่ไงเนี่ยแหละคือช่วงเวลาแห่งความจริง รอบสุดท้ายของ Greatest Omni Carnival นี่เหรอรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่าชนะได้นี่แหละชนะนี่แหละก็คือจบละจะได้แบบเคลียร์ arena ไป ได้เลยได้เลย นี่แหละนี่แหละอันนี้นี่แหละฮะ โอเค save เกม อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่มันเป็นอันสุดท้ายเนี่ยจะคืออะไรกันแน่ รอบสุดท้ายฮะ Final Round มาสมอน God of Digi Battles มาสมอนก็คนรู้จักกันเอง มา มีดูซิว่าพี่แกมีอะไรอยากจะคุยไหมนี่ไง เหมือนไม่มีอะไรอยากจะคุยเท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกว่าท่านผู้ชมเนี่ยกำลังมีความสุขแล้วได้เวลาที่ฉันจะต้องสนุกบ้าง แค่นี้ โอเค ถ้างั้นไม่ต้องคิดมากฮะ มันได้เวลาจบเกมแล้ว น่าจะจบไวด้วย โอเคชาลิเต้ ทำให้แพ้แสงก่อน เป็นโรคแพ้แดด <laughs> นี่คือศึกสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอเคแพ้แดดเสร็จปุ๊บก็แสงซ้ำฮะ อามาโนฮาวาคิริ เอาไป นี่ ยังไม่จบหรอก กาลูลูแคนนอนอาจจะได้ออกสักท่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ออกสักท่า สุดท้ายคือตายห่าก่อนนี่คือที่สุดแล้วฮะเป็นการต่อสู้ที่แบบ สุดยอดมากใครอยากจะเชื่อ เรามีแชมป์ถึง3เลย คือจบแล้วไอภารกิจที่จะได้200แต้มที่ผมอุตส่าห์ทำมาตั้งนาน ในที่สุดฮะ จบแล้ว เสร็จสิ้นฮะ Grand Slam กลายเป็นแชมเปี้ยนของ Greatest Omni Carnival จบฮะ โอเค ถ้าหากว่ามีอะไรขาดเหลือหรือว่ามีอะไรน่าสนใจอัปเดตผมอาจจะได้กลับมาเล่นเป็น part พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับตอนนี้ก็เนื้อเรื่องหลักมันก็เคลียร์ไปตั้งแต่ part ก่อนแล้วเนาะส่วนอะไรที่แบบค้างคาแล้วก็ quest หลังจากจบเนื้อเรื่องเราก็ทำหมดแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในการเล่นครั้งหน้าถ้าหากว่ามีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ